5 5า5ห้าาห้าาห้าครับ s i นะครับ s ี v e n s e จดนะแต่มาลูก7ครับ8 8 8 8 8 e i ดดก้า ได้เก้าได้กครับออกหน้าครับเช็ดเ็ิบเ็เ็ครับโอเค next we are going to game a the same number one two t a the same number a s e number n u m b e r ที่นล u ีไหนหน่ไหนนึงี่ไหนหนึ่ทไหนึงที่ไห่งทีนหูึที่งที่ไหู

So, one, six, seven, one, six, seven, 6, Ignite!